Zhihui Zhixiang Kid Show สวัสดีครับผม วันนี้เอา review ห่วงยางนะครับผม ช่วยแกะหน่อยป้าจ๋าครับผม คาราเกะซี ลูบอท ใส่ปืนเข้าไป นี่ครับ ทำแบบนี้นะครับ นี่ครับ นี่ ครับ นี่นะครับ นี่มันใช่แล้ว นี่ ทำเป็นอย่าง หักหมด เอาขึ้นยังไง โอ้ย ทำยังไงพ่อจ๋าครับผมมันต้องเป็นเครื่องบินอาหาร มันต้องเป็นเครื่องบินอาหารมันต้องเป็นอย่างนี้รถถังกับเครื่องบินมันทำได้หลายอย่างมากตัวนี้เนี่ย ทำให้โชว์นะครับผม นี่เอา เอเวอร์เพน ต่อไป ต้องทำ เป็นอย่างนี้อย่างนี้ทำเป็นยังไงนี่ อ๋อต้องเป็นอย่างนี้นี่นะ นี่แน่ โอ้ยทำให้หน่อยครับผม นี่นะครับผมปิ้วปิ้วปิ้ว บ๊ายบาย ตูม วันนี้มาวิวห่วงยนต์นะครับ มัน ทำงี้ครับผม มันหนักจังตัวนี้เนี่ย มันกลายเป็นอย่างนี้ มันกลายเป็น หลายอย่างได้ด้วยนะครับผมกลายเป็นห่วงยนต์กลายเป็นรถชู ชู แล้วก็มียิงด้วยปึ้งปึ้ง เต้น นี่ มีปืนอยู่ แปลงร่างได้หลายอย่างเลยอีกอย่างก็คือตัวกลายเป็นร่างสเก็ตบอร์ดนี่ ยกขาขึ้น ยกขาขึ้น ยกขามันขึ้น แล้วก็เอา ยกปืนขึ้นด้วย สเก็ตบอร์ดสเก็ตบอร์ดรีวสเก็ตบอร์ด บ๊ายบายคิดกัน สวัสดีครับผมบ๊ายบาย